สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนครับทุกคนทุกท่านเลยครับสวัสดีครับมาครับมา กินข้าวนำกันครับ ข้าวแลงข้าวแลงพี่น้องทักทายครับทักทายสบายดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุก user เด้อครับแวะเข้ามาครับซุปหน่อไม้พี่น้อง
บ่แบ่ง
ของแซ่บไหม ซุปหน่อไม้ เนื้อทอดต้มไข่พี่น้อง สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องทักทายสบายดีครับ มาครับกินข้าวนำกันพี่น้อง ทอดเนื้อ ซุปหน่อไม้ ทอดเนื้อครับ ทักทายครับทักทายสบายดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีเด้อ มาครับมาซุปหน่อไม้ ทอดไข่
ทอดไข่ติ ทอดไข่น้ำติ
ทอดไข่ครับ
ฮะ ทอดไข่น้ำดิ
นี่ไงทอดไข่เนื้อทอด
ฮะ
ซุปหน่อไม้
ไม่เห็นเราติแซ่บๆเลย
ทักทายครับ ทักทายทุกคนทุกคนพี่น้อง มาครับ มีทอดไข่ปะเนี่ย ทอดเนื้อแล้วก็ เมนูเด็ดคือซุปหน่อไม้พี่น้อง ทอดไข่ สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องทักทาย สบายดีครับพี่น้องสบายดีทุกท่าน ทุกคนเด้อครับทุกท่านครับ อาหารเด็ดๆเลยครับ จุดน้องใหม่ ปักใจ ผมกำลังดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนเลยทุกท่านครับ
กินทีละหน่วยละหน่วย ไปแซ่บ
เนื้อทอดติดมันครับ พี่น้อง แซ่บไหมซุปหน่อไม้แซ่บขนาด ครับ ผักกระโดน ผักกระโดนแบบนี้ อยู่หมู่บ้านมีต้นหนึ่งต้นไง ครับสวัสดีครับ แซ่บครับพี่น้อง เมนูเด็ดคือ ซุปหน่อไม้ครับ ไข่ต้ม โอเคครับไข่ต้มครับเนี่ย สวัสดีครับ
เงือดอยู่สิสูนเนาะ เมื่อสี่กันยังต้องโอ้ มันสิบูดบ่ได้กินบ่กันนะ บาดเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่เป็นเนาะ บวกมือใส่ปานนั้นก็ยังแพ้กันได้อยู่ เบื่อไว้เนี่ยชีวิตนี่
มาเลยครับกินซุปหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง ครับ แซ่บครับ ทักทายครับสวัสดีครับทักทายสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ทักทายทุก user นะครับขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ สวัสดีครับ
เบื่อ
ไปกับมาให้กำลังใจกันครับ ทักทายกันครับ นี่กับซุปหน่อไม้ แซ่บอีหลีครับแซ่บคักอยู่ เพราะว่า เราโดนกินเทื่อด้วยครับ ซุปหน่อไม้เนี่ย ครับสวัสดีครับ มาเด้อผู้ใดไว้กินข้าว แวะเข้ามาครับ เมนูซุปหน่อไม้ ทอดเนื้อต้มไข่ ผักสดๆ ผักไส้ไหมสดๆไหม ผมมันล่ำดีขนาดพี่น้อง กินแล้วเนาะพี่น้องครับ มื้อมาทำงานครับ ครับ
เนอะ
ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ
ก็ไปอยู่กับยายติ๋ม ไปอยู่นี่กันยังไปยืนอยู่กับตานู่น
มานั่งนี่ มานั่งกับตา
ไปจะได้มองเห็นไปโอ้โอ้โอ้ล้ม
อยู่ใช่ไหม เก้าอี้มีเหรอ เด็กจะมากินข้าวด้วยครับ
สวัสดีครับ
คนนี้หล่อมากเลย
เป็นไฟ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
นู่นสวัสดีนู่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือ
เดี๋ยวไม่ไอ้เป็นไฟมันตก
ครับ นี่คนหล่อนะครับน้องหล่อไหม หล่อคนโคตรเลยเหรอ
สวัสดีครับก่อน
ทักทายสบายดีก่อนสิลูกเราคนเก่งสบายดีก่อนทักทาย เรียนก็เก่งหล่อก็หล่อเป็นหัวหน้าห้องด้วยใช่ไหม
วันนี้ไปเที่ยวไหนมา
คนเก่งนะเนี่ย
ทะเล
ครับ มาครับ
กินเข้าไปข้างใน
ทักทายครับสวัสดีครับทุกคนเด้อครับ
ไปมาเอาข้าวเร็ว ไป
คุณน้องใหม่ครับ แซ่บครับ ต้มไข่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ ทุก user เลยครับ ขอบคุณให้กำลังใจครับ พรุ่งนี้จะพาเด็กไปเที่ยว ทะเลเหรอ จะไปทะเลหรือเปล่า
รถไฟ
มา มา ไปเร็ว
ครับ สวัสดีครับ
จะกลับบ้านนอนบ้านนะ
ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้อง ทักทายสบายดีทุกคนนะครับ ทุก user เด้อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
นอนแบบได้เลย
มาทักทายกันครับ สูตรน้องใหม่พี่น้อง เมนูเด็ดและแซ่บครับ เอ้ย โดนกินเถื่อพี่น้องเลย มะเขือ
โอ้ยเหรองั้นเราก็นอนกับยายอ๋อยได้ ไม่อยากนอนกับยายเหรอลูก
สวัสดีครับ
ไปนอนกับปู่เหรอ ไปก็ไป
ไป
ไปเถอะไปเถอะไปนอนกับปู่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ทักทายครับ ครับครับ
มันจะนอนนี่ นอน
ผักไทยพี่น้องผักไทย ครับ ขมดีครับ
ไม่เอา
สวัสดีครับ ครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ ขอบคุณเขามาจากค่ายสบายดีครับ ครับ สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องครับ เขามาให้กำลังใจครับ เมนูมันนี่ก็ มีอย่างไรครับ มีซุปหน่อไม้ เด็ดๆเลยครับ แซ่บๆเลยครับ ครับสดๆเลย ทักทายพี่น้องเด้อครับ ทุก user ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเด้อครับ
มันเป็นไข่เค็ม
ขอบคุณทักทายกันครับสวัสดีครับ
ไข่ไก่นี่ไงนั่นไงไข่ไก่นั่นไงนั่นไง ก็มาไข่เค็มอะไร โอ้ยยุ่งไม่เอ้ยปุ่นน่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ตอบก่อนที่ปุ่นไป
มีกับมุ้ยยังหลาย นั่งกินข้าวคุยกับพี่น้องเพื่อนฝูง ทักทายก่อนนอนนะครับเนาะ มื้อกับวัน หยุดสุดสัปดาห์ทำงานมื้อหนึ่ง ครับ แล้ววันนี้มากินน้ำกันครับซุปหน่อไม้บักหลายเลย
นอนไม่ให้นอน
ครับ แซ่บไหมพี่น้อง แซ่บครับ
ซื้อบ้านปืนแล้วก็แล้ว ไม่มีสิทธิ์มาเล่นของเขา ยายจะไม่ให้นอนด้วยเพราะว่ายายเหนื่อย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทักทายเด้อ ขอมาให้กำลังใจนะครับ ทางมาได้ครับ ตอบกลับครับ ทักมาเลยครับตอบกลับมีอะไรก็ทักหากันได้นะครับ พี่เป็นน้องกันพี่น้อง ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับครับ มากินซุปหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง มากินซุปหน่อไม้น้ำกันเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุก user เด้อครับ มาพักกฐินนี่เหรอ ทักทายครับทักทายพี่น้อง เอามาพูดคุยกันครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไปทักทายนะครับ นี่หน่อน้ำกันครับซุปหน่อไม้ แซ่บแซ่บไหมน้องผักสด เนื้อทอดไข่ เมนูมื้อนี้ ทักทายไปที่ช่องเลยเด้อครับ เป็นหมู่เป็นพวกกันครับ สอบถาม ทักทายกันครับ แสดงความคิดเห็นอย่างใดเบิดเด้อครับ ทักทายไป ที่ช่องเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเลยครับ อ๋อดอกไม้ส่งดอกมงดอกไม้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับส่งดอกไม้มาให้ครับสวัสดีครับของขวัญครับครับ ขอบคุณเลยเอาส่งดาวให้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันนี่ ครับ ซุปหน่อไม้ ครับ หิวยังครับ มื้อเจ้ากินข้าวไปครับมาเด้อมาเด้อบาดนี่ ทานข้าวยังครับแวะมาครับแวะมา ครับแวะมาทานมากินนำกันครับผมนี่ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ทักทายกันเด้อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับทุก user ขอบคุณและขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับทุก user เลยครับขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายครับ บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะครับเนาะพี่น้อง จับมือกันยางครับไปนำกันครับ สู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายกันครับ สวัสดีเด้อครับสวัสดีครับ บ้านอยู่กับบ่ไกลครับตอนนี้ผมอยู่ทางรังสิตปทุมนี่ครับ บ้านเกิดอยู่สารคามพี่น้อง ครับบ้านเกิดอยู่สารคามครับ ตอนนี้อยู่ทางปทุมนะครับ ธรรมชาติคือกันครับบ้านๆเฮาเลย มีทุ่งนามีโอ้ยงาเขางามหลายครับทางนี้ครับ ออกหาเก็บผักหาเห็ดครับหาหน่อไม้ คือกันครับ มื้อนี้ก็ งานแล้วเร็วเสร็จงานแล้วก็ออกไปหาพุ่นแล้วผม ทางนครนายกพุ่นครับลุยป่านำเขาเจ้าพุ่น หน้าเห็ดก็ไป เก็บเห็ด ครับ หน่อไม้ก็ไปหาเก็บหน่อไม้ ครับ หน้านี้หน่อไม้หลาย เอามาเสริมไว้ไหมพี่น้องเอามาเสริมแล้วเอามาแกงนะครับคือเสริม เสริมอยู่กับแก้วกับปลาแดกบองนะครับแซ่บแซ่บครับ คือหน่อไม้เนาะว่าสิไปวันเสาร์นี่ไปครับวันเสาร์วันหยุด ครับออกไปทางนครนายกพุ่นล่ะ
เบาหวานกินน้ำตาลกินจอยเหี่ยว
เนื้อที่ป่าหาเห็ดหาหน่อไม้นี่30-50ไร่บางหม้อง80ไร่พุ่นเด้ครับ ที่สิไปเก็บ ไปหากันครับบ้านๆผมมักธรรมชาติไหมครับ มักธรรมชาติครับรักธรรมชาติรักความ สวยงามนะครับ คืออีสานบ้านเฮานั่นแหละครับอีสานบ้านนาเฮา
ฉีดไหมคะ
เป็นซั่นครับ
โอ้ยยุ่งแม่มาหลาย
ครับ สวัสดีครับทุก user ครับสวัสดีครับ
มันบ่มีได้ปีนี้
เป็นคนมักม่วน มักเสียงเพลงมักหมอลำมักธรรมชาติแบบนั้นนะครับ ไออาหารป่าอาหารเต่าเป็นสิไหม พี่น้อง
มันบ่มีได้
อาหารนกครับ ไปเที่ยวตามวัด
มีแต่หมองนี่หมองนี่ก็บ่ค่อยเห็น
ครับ
คุณอะไม้เป็นหมดเลยที่อยู่ห้องน้ำอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อครับพี่น้อง ที่เขามาทักทายให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุก user นะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไร
ครับสบายดีทุกคนเนาะครับทักทายเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ฝนตก
เดี๋ยว
ระวั
ไปดูก่อนนะติ
งสุขภาพด้วยนะครับรักษาสุขภาพหน่อยครับ ฝนตกเป็นหวัดเป็นตกเกือบทุกมื้อเลยครับ ครับสบายดีครับสบายดีเด้อครับ
เอาไป
ฟังสป.ลาวสบายดีเด้อครับ ฟังต่างประเทศก็ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม ทักทายให้กำลังใจกันครับ มาครับมา วันนี้ก็ ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้กิน ครับกินคักแล้วซุปหน่อไม้กินผู้เดียวเกือบเครื่องเลยเนี่ย ครับ แซ่บคักครับ ผักสดๆไหมไปเก็บมาตามสวนนั่นแหละผักสดๆครับต้มไข่แล้วก็ ทอดเนื้อติดมันครับ
ไหนไหนข้างไหนเจ็บข้างไหนข้างไหนเจ็บ
ทานข้าวยังครับเพื่อนๆกินไปครับข้าวทานยังครับ
ไปนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุก user ที่ให้เขามาให้กำลังใจกันครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
สวัสดีพี่น้องทางสารคามเด้อครับ
ทำไมถึงบอกว่าไม่ไป
ครับ สวัสดีทุกทั่ว ทุกประเทศแหละครับสวัสดีครับ ทักทายครับรู้จักกันนะครับรู้จักกันนะครับ ทักทายกันปรึกษากัน ครับ เกี่ยวก้อกันไปให้ถึงจุดหมายเป้าหมายเฮา ครับ เอาพี่น้องเนาะ น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุก user ขอบคุณหลายๆครับทุก user ครับขอบคุณหลายๆครับ
แล้ว
ครับ มาครับมาหิวยังครับหิวก็แวะมาครับซุปหน่อไม้ครับ ซุปหน่อไม้ ถาดถ้วยบักใหญ่เลยมานี่ครับ กับผักสดๆเลย แซ่บครับแซ่บ โดนๆนานๆกินทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุก user ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอ้าครับพี่น้องป้องปาย มานะครับมา มักเสียงร้องเสียงลำเป็นสั้นล่ะครับมักธรรมชาติครับ เขาวัดเขาว่า ครับบางเทื่อก็ลอยไปเที่ยวห้องอาหารแน่พี่น้องเอ้ย ธรรมดา <laughs> เนาะ ไปดูห้องอาหารพี่น้อง <laughs> หมู่พวกเพื่อนฝูงหลาย ไปแทบทุกมื้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ ทักทายกันครับ ฮักกันเด้อครับพี่น้อง ครับ ช่วยกันนะครับให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้นะครับ จับมือกันไปพี่น้องจับมือกันไปครับอย่าท้อครับ อย่าท้อ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ เพื่อความ <coughs> ยัง ความสนุกสนาน ครับไปเรื่อยครับ คนมักม่วนคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ทักใน ช่องก็ได้เด้อครับพี่น้อง
แม่
ทักกันในช่องก็ได้ครับ รู้จักกันไปครับ
เนี่ยพวกเกินอยู่ตรงนี้
ก็จะได้ไปทางเที่ยวทางไอ้ เวียงจันทน์นี่เด้อพี่น้องไปทำงานฟังพุ่นจักอาทิตย์ จังซั่นครับสป.ลาวครับ พี่น้องทางพุ่น ก็ไปดูอยู่ครับสป.ลาวไปเวียงจันทน์ครับดูอยู่ครับ พุ่นแล้วไปเมืองเฟื่องพุ่นแล้วครับ บรรยากาศดีขนาดทางพุ่นก็ได้พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทักทายนะครับเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันครับ อย่าปล่อยกันครับต้องไปนำกันเด้อเฮาแม่นบ่ล่ะ ครับสวัสดีครับ ทุก user นะครับเด้อครับสวัสดีครับเชิญครับ แขกรับเชิญเดี๋ยวจะเชิญให้ไอเดี๋ยวผมดิเชิญเขามาคุยนำกันนี่ได้เป็นบ่ครับเดี๋ยวผมเชิญเขามาคุยนำกันครับ เพื่อความม่วนซื่นนะครับ สนุกสนานรู้จักกัน ครับดีกว่านี้คักกว่านี้ถ้าเขาได้พูดคุยกันนะครับเนาะ แม่นบ่ครับ ขอบคุณหลายครับสำหรับดอกไม้สำหรับดาวแม่นบ่ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาของเปียได้ละผู้ใดได้ละบาด
ทักทายครับพี่น้องครับง่วงยังบ่เจ้าง่วงไปคือบ่ทันดึกหรอกเนาะ ครับง่วงยังครับ ทักทายเลยครับทักทายสบายดีพี่น้องครับ ขอบคุณทุก user ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เขามาเยี่ยมมาชมกันครับเขามากดให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ สิได้ลงล่าเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้ มื้ออื่นว่ากันไหมครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไล่เวลา2เวลา นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องปองไปครับ ขอบคุณจากใจครับ มื้อนี้ ราตรีสวัสดิ์คุณในนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ